โดนนะครับ โดนนะครับ ใส่ใหญ่นะครับ ตัวนี้มี น่าจะเหยียบเหยียบโล่เคิงนะครับ ปลดล็อกช่อน ใหญ่หนองหานนะครับผม
เรือใหญ่ครับหอ
แม่นบ่
ให้ ให้ลาน ครับเรือลำ ลำไม้แล้วก็เฮาก็ พ่วงเรือคายักออกไปไกลๆได้
อ่าแม่น สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมจะเจอกับนาลายเช่นเคยนะครับ ตีปลาช่อนหนองหานนะครับผมนะครับน้ำลงหลายครับตีน้ำรองเหือนะครับ วันนี้มากับ ไต่หนุ่มช่างไฟสกลนครนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมผลงานกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมแต่ก็น่าจะพอมีให้ได้เล่นอยู่นะครับผม ไปกันเลยครับ โอ้ทางหนา โดด ก่อนหอดแยก อืม โอ้ย ขอหน่อย โอ้ยอย่าเล็กปลาเล็กวะ
ปลาคอกั้งว่า
โอ้ <laughs> หน่อยโพด
แต้มแรก
ฮะเต็มเล็กแห้งมันบ่เอาใส่ถังไว้ก่อนเนาะ
ใส่ถังไปก่อน
อืมจักปล่อยเนาะ
บ่ตายดอก
บ่ตายดอกมันกัดอันนั้นอยู่ โอ้มันสิได้เอาแล้วนี่มันเข่าตา เออเต็มแรงแหกมัน <laughs> โอ้ยไม่แหลกวังฝนกับเขาปลาคน มันไม่หวังฝนนะ อะไรครับ ตัวที่สอง กบยางเน็กลัว
I love you.
มีใส่ขึ้นน้อยหนึ่ง อือ
โอ้คือหลายโอ้
โอ้ยกัดบ่ถือ เงียบ่ทันขึ้นน้ำ โอ้เสียดายดิ โอ้ เป็นตัวตัวไข่อยู่ กัดบ่ถือนะนุ่ม
มาอีกแล้ว
อีกหนึ่งแต้ม ครับน้านุ่มท่อไปแล้วน้านุ่มตีขามหัวผม ตีไปตีตัวนั้น
<laughs> ท่องคาถา <laughs> พ่อใหญ่ยังบ่นั่นบ่ ยังกินอยู่เลยผม
ครับ ตัวกำลังงามนะครับ
สงสัยเมื่อคืนนี่บ่ได้
ใช่นะนุ่มเอาไปซื้อได้พี่บอก กัดอยู่ซื้อได้เมื่อกี้นี่ ซุ่มอยู่เทิงเหนือนี่ตัวหน่อยดอก เป็นตะมีมองนี่ ขาด โดนครับ สวยขึ้นมานิดนึงนะครับ กบยางแน็กลัว
I love you.
โดนนะครับ โดนนะครับ ใส่ใหญ่นะครับ มาแล้วครับ โอ้โห ว้าว <laughs> ปลดล็อกปลดล็อก หืม โอ้โห ตัวนี้มีโลกว่านะครับ ครับผม นะครับ ตัวนี้มี น่าจะเหยียบเหยียบโลเคิงนะครับ ปลดล็อกช่อน ใหญ่หนองหานนะครับผม ครับ สวยๆเลยครับผม อ่า นี่ โดนแล้วครับ นั่นหนุ่มโดน นี่ ฮะ
ไม่รู้
ฮะคือบ่เห็น
เดี๋ยวนี่มันเด็ก
โอ้ยอีหลีแม่นตัวดำๆ คนละตัวเด้กับตัว
คนละตัว
ที่กัดนั่นเออ ผมสะบัดบ่ได้เลย โดน ไม่ต้องวัดแรง <laughs> เต็มคอ กบยางแน็กลัว
I love you.
เต็มปากเต็มคำ อืม อืม ปลาหน่อยหรือลูก โอ้ลูกคือกัน มันคือแตกเป็นหยาบอยู่เด้ โดนอีกแล้ว กัดข้องนาลายก่อน ก่อนกัดข้องนานุ่ม <laughs> ช่อนน้อย <laughs> บ่ได้เปิดกล้อง <laughs> ขอหน่อย กล้องไม่เปิด
No.
กระสมมันอยากอยู่มันก็เลียนน้ำมาจากทางในคุณ อืม กับกับกับสองสามเถื่อ <laughs> โลสามนะครับตัวใหญ่ ตายสับ เออ
ซ้ำ
เบิ่งผลงานร่วมนะครับ กะ เกือบเกือบสิบแต้มนะครับ ประมาณนี้ เกือบสิบนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม อ่ามื้อนี้ก็ขึ้นเร็วแหน่จักหน่อยนะครับ พอดีมีธุระเนาะ <laughs> โอ้เมื่อย ก็มีผลงานให้นานาได้ชมอยู่นะครับ ก็ รวมๆสิบแต้มนะครับมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับโลสามเกือบโลสี่แต่ว่าก็ตายสับ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอเจอกันในคลิปถัดไปครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ